ใครใครเสนออะไรมาก็ควรจะฟัง ประกอบการพิจารณาจะได้รอบคอบก็ถ้าตัวเลขทางเศรษฐกิจก็มีหน่วยงานก็อย่างเช่นสภาพัฒน์ นะครับทางกระทรวงคลังเองนะครับแล้วก็ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้ก็คงเป็นหลัก
ข่าวว่าอาจจะไม่ต่ออายุเลขาฮะ
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ไม่รู้ แต่ว่าก็ใครใครเสนออะไรมาก็ควรจะฟัง ประกอบการพิจารณาจะได้รอบคอบแค่นั้นเองไม่มีอะไร
มันเรามีไหมฮะว่าต้องหน่วยงานไหนเป็นหลักที่ที่จะต้องยึด
ก็ถ้าตัวเลขทางเศรษฐกิจก็มีหน่วยงานก็อย่างเช่นสภาพัฒน์ นะครับทางกระทรวงคลังเองนะครับแล้วก็ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้ก็คงเป็นหลัก ไม่ไม่น่ามีอะไร
ส่วนอื่น ส่วนงานอื่นก็เป็นความเห็นที่รับฟังไว้เฉยได้
จริงๆแล้วหลักก็คือรับฟังความคิดเห็นเอามาประกอบการตัดสินใจไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็คือยิ่งได้ข้อมูลมากเราก็เอามาประกอบการตัดสินใจได้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นก็เท่านั้นเอง
อย่างของปปชนะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
ผมผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ของปปช
ก็ก็ก็ควรจะรับฟังอยู่นะเพราะว่า ในแง่ของ ของการที่เขาเป็นองค์กรอิสระ ก็มีข้อสังเกตมาเพื่อประกอบการพิจารณาก็ก็ควรจะเอามาประกอบการพิจารณาด้วย นะครับผมขออนุญาตก่อนนะ
เลขานิดนึงมันเลขามันมีข่าวว่าอาจจะไม่ต่ออายุเลขาฮะ
ขอบคุณนะครับ อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ไม่รู้
แต่ไม่ได้เป็นกังวลใช่ไหมครับข่าวนี้
ไม่มีอะไรกังวลครับขอบคุณนะครับ